สวัสดีครับ ผมช่างเจ๊กครับผม
สวัสดีครับ ผมช่างบิ๊กนะครับ พวกเราทีมช่างเหรียญทองคูโบต้าทั่งทองนะครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำจุดเด่นนะครับ ของคูโบต้า DC 93 นะครับผมคล่องตัวได้งานไวก้าวใหม่ของคุณภาพนะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับผม จุดแรกมาดูเครื่องก่อนเลยนะครับผม จุดเด่นที่ 1 เครื่องแรงทำงานไวคล่องตัว เครื่องยนต์รุ่นใหม่ขนาด 93 แรงม้า มาพร้อมพลังเทอร์โบ ระบบหล่อเย็น จุดระเบิดกลางลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพเกี่ยวข้าวหนา ข้าวยาวล้มได้ดีขึ้น จุดเด่นที่ 2 ความกว้างตัวรถ 2.42 เมตร หน้าเกี่ยว 2.18 เมตร ด้วยหน้าเกี่ยวที่กว้างขึ้น และความเร็วที่เพิ่มขึ้น ทำให้ทำงานไวขึ้นถึง 18% เมื่อเทียบกับ DC 70G Plus มาพร้อมความคล่องตัวด้วยวงเลี้ยวแคบเพียง 2.4 เมตร จุดเด่นที่ 3 เก็บเกี่ยวสะอาดร่วงหล่นน้อย ชุดตะแกรงคัดแยกปรับได้อิสระหน้าหลัง โดยสามารถปรับตั้งตะแกรงคัดแยกได้ถึง 5 ระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับเมล็ดพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดคงไว้คุณภาพการคัดแยกที่สะอาด จุดเด่นที่ 4 เก็บเกี่ยวสะอาดร่วงหล่นน้อย DC 70G ตะแกรงคัดแยกสามารถปรับตั้งได้ 1 จุด ถ้าปิดตะแกรงเพื่อลดสิ่งเจือปนข้าวจะร่วงหล่นเยอะขึ้น ส่วน DC 93G ตะแกรงคัดแยกสามารถปรับตั้งได้ 2 จุด ถ้าต้องการลดสิ่งเจือปน สามารถปิดตะแกรงด้านหน้า และเปิดตะแกรงด้านหลังได้ จุดเด่นที่ 5 เก็บเกี่ยวสะอาดร่วงหล่นน้อย การเปิดปิดตะแกรง ตะแกรงเปิดร่วงหล่นน้อย สิ่งเจือปนเยอะ ตะแกรงปิดร่วงหล่นเยอะ สิ่งเจือปนน้อย ระยะตะแกรง ตะแกรงถี่ร่วงหล่นเยอะ สิ่งเจือปนน้อย ตะแกรงห่างร่วงหล่นน้อย สิ่งเจือปนเยอะ การตั้งค่าจากโรงงาน ตะแกรงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะถูกปรับตั้งในตำแหน่ง 3 ต่อ ทำงานได้ต่อเนื่อง ชุดหัวเกี่ยวออกแบบใหม่ โดยการลดระยะระหว่างหัวเกี่ยวและชุดลำเลียง ช่วยให้ลำเลียงข้าวไปยังคอลำเลียงได้ราบรื่นขึ้น ลดอาการข้าวติดคอขณะที่ข้าวแน่น สู้ลมพร้อมลุยทุกอุปสรรค ความสูงใต้ท้องรถ 330 มิลลิเมตร ระยะห่างระหว่างตีนตะขาบ 730 มิลลิเมตร 1. ดินโคลนไหลผ่านช่องได้มากขึ้น ลุยหล่มได้ดีขึ้น 2. รักษาสมดุลรถได้ดีขึ้น สู้ลมพร้อมลุยทุกอุปสรรค โรลเลอร์ 6 ลูกช่วยกระจายแรงกดพื้นนาได้ดียิ่งขึ้น ลดการติดหล่มพร้อมความหนา 10 มิลลิเมตร ทำให้ทนทานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มพื้นที่วางเท้ากว้างขึ้น 20% ช่วยให้ผู้ขับขี่สบายขึ้นในการทำงานระหว่างวัน การบำรุงรักษาทำได้ง่ายขึ้น ฝาข้างตัวรถที่เปิดขึ้นด้านบน และตะแกรงคัดแยกถอดออกด้านข้างได้ ทำให้ทำความสะอาดและบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างคะกับจุดเด่นของรถเกี่ยวนวดข้าว DC 93 ต้องขอขอบคุณนะคะ ช่างเจ๊กและช่างบิ๊กเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ แล้วอย่าลืมปฏิบัติตนในช่วงระบาดของโควิด -19 นะคะ กินร้อนช้อนกลางอยู่ห่างพักตัวอยู่บ้าน คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรสนุกแค่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ